สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 24 ในบทที่ 4 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว เสี่ยวเหยียนของเราก็กำลังจะเอา เศษหยดเลือดนะหยดเลือดสุดท้ายของเผ่าพยัคฆ์ภูตสวรรค์ แล้วก็โดนของเผ่าพยัคฆ์อีก 3 กลุ่มมานะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 4 1-2 ไอฆาตกรรมเยือกเย็นปล่อยออกมาจากกลุ่มของหลินตงณตอนนี้ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดๆพยัคฆ์ทั้ง3เผ่าสายตาจดจ้องอยู่ที่เลือดบริสุทธิ์โบราณของพยัคฆ์ในตำนานแต่เป็นไปไม่ได้ที่คนอย่างหลินตงจะยอมยกให้หนทางที่ดีที่สุดก็คือใช้พลังในการตัดสิน จอมยุทธจากเผ่าพยัคฆ์ทั้ง3เผ่านั้นกัดฟันหลังเหตุจากเห็นกลุ่มของหลินตงทันใดนั้นความโกรธก็รุกฮือขึ้นในดวงตาแม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าหมู่ตึกจตุรสารน่าเกรงขามแต่เผ่าพยัคฆ์ก็มีเขี้ยวเล็บมากมายในอดีตพวกเขาก็เป็นเผ่าที่ทรงอำนาจเช่นกัน เทียนหลงส่งสัญญาณลินต้งบอกเสียงเบาเทียนหลงพยักหน้าในทันทีที่ได้ยินเขากำมือก่อนที่หยกสีเลือดจะปรากฏขึ้นจากนั้นก็ทำลายหยกจนแตกกระจายทันใดนั้นระลอกคลื่นที่มองไม่เห็นก็แผ่ซ่านด้วยความรวดเร็วที่น่ากลัว ทุกท่านยังมีเวลาที่พวกเจ้าจะต้องไปก่อนที่จอมยุทธจากหมู่ตึกจตุรสารจะมาถึงเมื่อถึงตอนนั้นข้ากลัวว่าพวกเจ้าจะหนีไปไหนไม่พ้นแล้วลินต้องจ้องมองจอมยุทธกลุ่มวรังจ้วนหลุนทั้งหกก่อนจะเอ่ยอย่างช้าๆฮะ แกคิดว่าพวกข้ามีเพียงแค่นี้เหรอพวกข้าถูกแยกออกเหมือนกันคิดว่าหมู่ตึกจตุรสารจะทำอะไรได้เมื่อพวกข้ามารวมตัวกัน ถ้างั้น รวมเผ่าเทพอสูรเพียงคอนฟ้าและเผ่ามังกรด้วยรักกันเสี่ยวเตียวหัวเราะเยาะปฏิกิริยาของกลุ่มของลั่วเลี่ยเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินอันที่จริงเกิดละลอกความกลัวรุนแรงในตาของพวกเขากระพริบตาก่อนที่ความโหดเหี้ยมจะพลาดไปทั่วหน้า พวกแกจะทำอะไรได้ถ้าข้าแย่งไปแล้วก่อนที่กำลังเสริมจะมาถึง เซียวเตียวจากการสองคนเซียวเหยียนกับเทียนหลงสู้แบบตัวต่อตัวแววตาของหลินต้งเหยียบเย็นก่อนเอ่ยแผนแม้ว่าเซียวเหยียนจะมีสายเลือดของเผ่าพยัคฆ์ภูตสวรรค์แต่จอมยุทธสองคนจากเผ่าก็ไม่มีทีท่าว่าจะออมมือแต่ประการใด เสี่ยวเตียวพยักหน้าแม้ว่าจอมยุทธเบื้องหน้า6คนจะมีขุมพลังจ้วนหลุนทั้งหมดแต่ด้วยพลังของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าก็ไม่ยากที่จะสู้แบบ1 ต่อ 2สำหรับหลินต้งขุมพลังจิตบรรลุระดับฟูจงขั้นเทวะแล้วก็ไม่ใช่ไม่มีทางจะสู้กับ2จอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนพร้อมกันสองคนได้ส่วนเสี่ยวเหยียนกับเทียนหลงแม้ว่ายังอ่อนด้อยไปบ้างแต่การต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะจัดการกับจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนได้ จะสู้กับพวกข้าสองคนตามลำพังหรือท่าทางจอมยุทธจากพวกเผ่าพยัคฆ์สามเผ่าที่ยิ่งใหญ่มืดคลึ้มลงในเมื่อพวกเขาอยู่ในขุมพลังจ้วนหลุนก็เป็นธรรมดาที่จะมีความภาคภูมิใจในตนเองดังนั้นคำพูดของหลินต้งทำให้พวกเขารู้สึกโดนดูถูกอย่างรุนแรง ข้าว่าเจ้าประเมินตัวเองสูงไปลั่วเลี่ยเอ่ยอย่างช้าๆยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเจ้าจะได้รู้ตอนสู้ไม่ใช่เหรอรอยยิ้มคลี่อยู่บนใบหน้าของหลินต้งจากนั้นแววตาก็เหยียบเย็นลงหลายส่วนเขาก้าวไปข้างหน้าวูบเดียวก็ไปปรากฏอยู่เบื้องหน้าลั่วเหลียและลั่วเถิงราวกับภูตผีแค่ความคิดไหลผ่านคลื่นจิตสีเงินขาวก็ไหลบ่าออกมาราวกับน้ำท่วมจากนั้นก็รวมตัวกันเป็นหอกพลังจิตนับพันเล่มก่อนจะซัดลงไปบนร่างทั้งสองอย่างไร้ปานีคิดว่าข้ากลัวเจ้าเหรอลั่วเลี่ยและลั่วเถิงหัวเราะเบาๆฉับพลันแสงสีดำหนาแน่นก็กวาดออกมาจากร่างพวกเขาขณะเดียวกันร่างทั้งสองก็ขยายขนาดขึ้นหมัดเหวี่ยงไปข้างหน้าก่อนที่คลื่นพลังที่เปลี่ยนเป็นเสือดำจะผงาดสองตัวพวกมันตะลุยไปข้างหน้าชนเข้ากับหอกพลังจิตที่แหวกอากาศเข้ามาจังใหญ่ขณะที่หลินต้งเคลื่อนไหวเสี่ยวเตียวก็ทะยานตัวไปจัดการกับจอมยุทธสองคนจากเผ่าพยัคฆ์สายฟ้าฟาดปัตตภีประสบกับรัศมีที่โหดร้ายและโหดเหี้ยมทำเอาจอมยุทธทั้งสองไม่กล้าหย่อนการป้องกันเนื่องจากความดุร้ายของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฝาเป็นที่รู้จักกันดีในทวีปนี้ เจ้าหนูในเมื่อเจ้ามีสายเลือดพยัคฆ์ภูตสวรรค์ในฐานะผู้อาวุโสของเผ่าข้าสั่งให้เจ้ายอมจำนนรับมอบของมาชายผู้สูงวัยผอมบางจากเผ่าพยัคฆ์ภูตสวรรค์จ้องมองเสี่ยวเหยียนเขม็งดวงตาเฉียบแหลมก่อนจะแผดเสียงออกมาเสี่ยวเหยียนมองอย่างเย้ยหยันไปที่ชายสูงวัยเขาไม่พูดอะไรมากความร่างราวกับหอคอยเหล็กทะยานไปเบื้องหน้าจากนั้นเงาใหญ่โตก็บดบังร่างผู้อาวุโสของเผ่าพยัคฆ์ภูตสวรรค์เอาไว้ เทียนหลงหัวเราะก่อนจะแลกเปลี่ยนกระบวนท่าห้ำหั่นกับจอมยุทธเผ่าพยัคฆ์ภูตสวรรค์คนสุดท้ายจอมยุทธ10 คนโรมรันพันตูกันอยู่ที่เบื้องล่างรอยแตกใต้ดินเนื่องจากตอนนี้เสี่ยวเหยียนทุกคนเล่นอยู่ในระดับจ้วนหลุนแท้จริงดังนั้นภาพการต่อสู้เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากขณะเดียวกันขนาดพื้นที่ที่แคบเบื้องล่างก็สั่นสะเทือนจากแรงปะทะเกิดรอยแตกขนาดใหญ่แผ่ซ่านหินน้อยใหญ่พังทลายลงมาแครกแครกในที่สุดช่องแคบนี้ก็ไม่อาจรับผลกระทบจากการต่อสู้ที่ดุเดือดได้ไหวก้อนหินขนาดมหึมาถลายลงมาอย่างบ้าคลั่งก่อนที่พื้นที่จะแตกออกเป็นเสี่ยงๆฉับพลันร่างทั้ง10ก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแรกเริ่มบริเวณนี้เงียบสงบนักทว่าการต่อสู้ระหว่างจอมยุทธ10 คนก็เป็นเรื่องสั่นสะเทือนฟ้าดินได้อย่างชัดเจนเมื่อคลื่นพลังป่าเถื่อนและรุนแรงแผ่ซ่านออกไปก็ถูกตรวจพบโดยจอมยุทธหลายคนที่เข้ามาสู่บริเวณนี้ทันใดพวกเขาก็พุ่งผ่านท้องฟ้าไปอย่างเร่งรีบก็เกิดความตกตะลึงว้าผ่านบนดวงตาพวกเขาไปเมื่อมองเห็นการต่อสู้ที่รุนแรงเกิดขึ้นบนท้องฟ้าทุกคนที่มาที่นี่เป็นจอมยุทธไม่ใช่ระดับธรรมดามีหนำซ้ำยังมีสายตาเฉียบแหลมดังนั้นมองเพียงปราดเดียวก็สามารถระบุกลุ่มที่ต่อสู้กันได้ไม่นานบทสนทนาก็ดังลั่น นั่น ไม่ใช่สามเผ่าพยัคฆ์เหรอทำไมถึงปะทะกับหมู่ตึกจตุรสารล่ะ เฮ้หลินต้งทรงพลังจริงๆเขาสามารถต่อสู้กับผู้บัญชาการ2 คนของเผ่าอเวจีทมิฬด้วยตัวคนเดียว เอ๊มองจากคลื่นพลังดังกล่าวน่าจะเป็นพลังจิตใช่ไหมนั่นคลื่นพลังจิตหลินต้งทรงประสิทธิภาพน่าดูเลยท่าทางเขาจะมารู้ระดับฟูจงขั้นเทวะไปแล้ว ระดับฟูจงขั้นเทวะอาจจะแข็งแกร่งกว่าระดับจ้วนหลุนอยู่บ้างแต่ข้าว่าการปะทะกับจอมยุทธขุมพลังระดับจ้วนหลุนสองคนตามลำพังน่าจะตึงมือไปหน่อยนึง บนท้องฟ้ากลุ่มแสงจำนวนมากวิ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากนั้นผู้คนก็ปรากฏตัวขึ้นพวกเขาตะลึงไปเล็กน้อยเมื่อเห็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่รู้ว่าทำไมหมู่ตึกจตุรสารถึงต้องปะทะกับเผ่าพยัคฆ์ทั้งสามเผ่าใหญ่ด้วย ฮะน่าสนใจจริงๆที่มุมหนึ่งบนท้องฟ้าปรากฏร่างสองร่างเป็นชายชราและหญิงสาวชายชรานั้นมีรูปร่างค่อนข้างเล็กและหญิงสาวค่อนข้างดูสูงสง่าเรือนผมสีเงินยวงทิ้งตัวลงราวกับทะเลสาบสีเงินช่างดึงดูดสายตาผู้คนนักทั้งสองก็คือคุณหยวนและคุณหลิงจากเผ่าวิหกพิศวงนั่นเองหญิงสาวเรือนผมสีเงินยวงกวาดมองสถานการณ์โดยรอบก่อนที่ความสนใจของนางจะหยุดอยู่ที่สมรภูมิของหลินต้งเนื่องจากนางก็เจนจบเรื่องพลังจิตดังนั้นนางบอกได้เลยว่าหลินต้งกำลังใช้พลังจิตเข้าห้ำหั่นกับจอมยุทธจากเผ่าพยัคฆ์อเวจีทมิฬอยู่ เขาควบคุมพลังจิตได้ดีเยี่ยมแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีชัยเหนือทั้งสองเสียงของคุณหลิงแต่งแต้มด้วยไอเยือกเย็นพลางพูดเสียงเบา มีข่าวลือว่าก่อนที่หลินต้งจะบรรลุระดับฟูจงขั้นเทวะเขาก็พึ่งเพียงขุมพลังหยวนระดับสื่อเสวียนขั้นกลางต่อสู้กับจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนมาแล้วตอนนี้คลื่นจิตของเขาแข็งแกร่งขึ้นคล้ายกับว่าติดปีกให้กับพยัคฆ์เลยทีเดียวดังนั้นข้าคิดว่าคงยากที่สองคนนั้นจะเอาชนะเขาได้นะคุณหยวนแย้มยิ้มพลางส่ายหัวและพูดปัง ร่างทั้งสามปะทะกันอย่างรุนแรงบนท้องฟ้าที่ไกลออกไปหลังจากเสียงของเขาดังขึ้นตามด้วยคลื่นหยวนที่รุนแรงและป่าเถื่อนพล่านออกมาก่อนที่ทั้งสามจะถอยหลังไปหลายสิบก้าวหลินต้งทรงตัวได้มั่นคงเมื่อเขาเห็นการแสดงออกที่ดุร้ายของชายทั้งสองเขาก็ขมวดคิ้วตอนนี้เป้าหมายของเขาคือตำหนักทุนสื่อดังนั้นจึงเป็นเรื่องไม่ฉลาดเอาเสียเลยที่ต้องเสียเวลากับที่นี่มากเกินไป ดังนั้นจึงเป็นการดีที่สุดที่จะยุติการต่อสู้โดยไวประกายแสงแวบวาบขึ้นบนดวงตาของหลินต้งเขากำมือแน่นก่อนที่ตำหนักขนาดเล็กจะปรากฏขึ้นจากนั้นเขาสะบัดนิ้วเบาๆตำหนักเล็กทะยานออกไปขยายตัวในสายลมรำแสงนับหมื่นยิงออกมาจากภายในรังแสงถักทอกันและการก่อตัวเป็นค่ายกลขนาดมหึมาล้อมรอบร่างลั่วเทิงเอาไว้ปังปังปัง รั่วเทิงอึ้งไปไม่เห็นค่ายกลแสงรอบตัวทันใดนั้นเขาก็ปล่อยกระบวนท่าทว่าค่ายกลที่ดักเขาไว้ไม่มีระลอกคลื่นอะไรเกิดขึ้นเลย โถงฟ้าพิศวงมีความสามารถในการผนึกอันที่จริงในยุคโบราณกาลก็สามารถยับยั้งและผนึกพวกยี่โมระดับสูงได้เป็นจำนวนมากดังนั้นแม้ว่าหลินต้งจะยังปลดปล่อยพลังได้ไม่เต็มที่แต่ก็ไม่ยากสำหรับเขาที่จะกักตัวจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนเอาไว้ ขอดูหน่อยสิเจ้าเหลือคนเดียวจะทำอะไรได้ท่าทางหลินต้งเยือกเย็นลงเมื่อมองไปที่ลั่วเลี่ยที่อยู่นอกค่ายกลทันทีที่เขากำมือท้องฟ้าก็มืดครึ้มลงจากนั้นเมฆพายุก็รวมตัวกันอย่างรวดเร็วขณะที่อสรพิษกระแสไฟเริงระบำอย่างบ้าคลั่งอยู่ภายใน หลังจากที่ขุมพลังจิตของหลินต้งบรรลุระดับฟูจงเขาก็สามารถควบคุมพลังงานต่างๆบนโลกได้เพียงแค่ยกมือลมเมฆและสายฟ้าก็ปั่นป่วนไปหมด กระบวนท่าฝ่ามือหลินต้งเปลี่ยนไปราวกับสายฟ้าแลบในที่สุดก็ก่อตัวเป็นผนึกแบบพิเศษทันใดนั้นเมฆพายุที่หมุนวนอย่างรุนแรงก่อนที่อสรพิษกระแสไฟนับไม่ถ้วนจะพุ่งออกมาทำเอาฝูงชนถึงก็ตื่นตกใจในที่สุดอสรพิษกระแสไฟก็เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์โบราณขนาดพันจั้งลอยอยู่ใต้เมฆพายุ ความผันผวนที่น่าตกใจกระจายออกมาช่วงเวลาเดียวกันกับสัญลักษณ์โบราณซึ่งสร้างมาจากสายฟ้าปรากฏขึ้น คลื่นพลังนี่เมื่อคุณหลิงเห็นสัญลักษณ์ขนาดใหญ่ก็ตกใจในฐานะที่เป็นจอมยุทธที่บรรลุระดับฟูจงด้วยนางตรวจพบว่าสัญลักษณ์นี้ไม่ได้เกิดจากสายฟ้าเพียงเท่านั้นแต่มีวัตถุที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งซ่อนอยู่ภายในโอ้ ชัดว่าลัวเลี่ยก็สัมผัสได้ถึงอันตรายใหญ่หลวงเช่นกันท่าทางของเขาเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงพลางคำรามเสียงโกรธเกรี้ยวรั่นฟ้าทันใดนั้นแสงสีดำขนาดมหึมาก็กระเพื่อมแล้วแผ่กระจายไปทั่วร่างก่อนที่จะก่อร่างเป็นพยัคฆ์สีดำตัวใหญ่ขนาดพันจังดวงตาใหญ่ของมันอัดแน่นด้วยความดุร้ายและรัศมีแห่งความมืดมิดครอบคลุมไปทั่วบริเวณ อัคระอัศนีโบราณทันใดนั้นสายฟ้าก็พวยพุ่งไปทั่วดวงตาสีดำของหลินตงเขาสะบัดมือก่อนที่สัญลักษณ์สายฟ้าจะพุ่งผ่านท้องฟ้าราวกับสายฟ้าฟาดทุกคนมองเห็นเพียงประกายสายฟ้าแวบผ่านก่อนที่เสือตัวมหึมาจะร้องออกมาอย่างน่าสยดสยองชา สายฟ้าเจิดจ้าปะทุออกมาจากร่างในร่างเสือขนาดมหึมานั้นจากนั้นคลื่นพลังที่น่าขนพองสยองเกล้าก็ฟาดลงบนพื้นดินเกิดการสั่นคลอนแล้วเผยหลุมลึกขนาดใหญ่ขณะเดียวกันร่างที่น่าอเนจอนาถก็นอนพังภาพอยู่ก้นหลุมรัศมีที่เคยทรงพลังก็อ่อนลงหลายส่วนชัยชนะเกิดขึ้นในกระบวนท่าเดียวเท่านั้นฝูงชนตกใจเมื่อเห็นลั่วเลี่ยแพ้ลาบคราบดวงตามากมายเริ่มหันมามองร่างมนุษย์หนุ่มที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าในที่สุดอาการดูหมิ่นในสายตาก็ถูกแทนที่ด้วยความเคร่งเครียด ตัวเถิงที่ถูกขังไว้ในค่ายกลมีท่าทางน่าเกลียดน่ากลัวมากหลังจากที่เขาเห็นหลินต้งได้ชัยชนะเหนือลั่วเลี่ยอย่างรวดเร็ว ตาแกแล้วใบหน้าของหลินต้งไร้อารมณ์เขาพลิกฝ่ามือก่อนที่สายฟ้าจะกระพริบวูบไหวขณะเดียวกันตราประทับโบราณก็ลอยอยู่เหนือฝ่ามือวาบทว่าจังหวะที่หลินต้งเตรียมจะโจมตีบวนลมคลั่งมากมายก็ดังกระหึ่มไปทั่วท้องฟ้าร่างหลายร่างแทรกเข้ามาในสมรภูมิจากนั้นก็จ้องเขม็งมาที่หลินต้งที่กำลังจะโจมตี พวกคนเผ่าพยัคฆ์มาแล้วคุณหยวนหัวเราะไม่เห็นภาพนี้กล่าวต่อว่าแต่พรรคพวกของหมู่ตึกจตุรสารก็ดูจะเยอะกว่าที่คิด ฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้นพยัคฆ์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามเผ่าวางแผนจะโจมตีหมู่ตึกจตุรสารงั้นเหรองั้นเผ่ามังกรกับเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าขอเล่นด้วยคนเซ เสียงหัวเราะร่าดังมาจากที่ไกลเมื่อคุณหยวนพูดจบไม่นานจอมยุทธ10 กว่าคนที่มีรัศมีพลังมหึมาก็ทะยานเข้ามาคลื่นพลังพวกเขาทำเอาจอมยุทธจากสามเผ่าพยัคฆ์เปลี่ยนเป็นน่าเกลียดมากขึ้น เสียงลมแร่นฉิวมาจากท้องฟ้าขณะที่ร่างพุ่งตัวเร็วจีมาถึงสมรภูมิทีละคนละคนหลังจากแสงจางหายผู้คนจากทั้งสองฝ่ายก็เผยตัวออกมามีจอมยุทธทั้งหมด6คนจาก3เผ่าพยัคฆ์มาถึงและทั้งหมดมีขุมพลังจ้วนหลุนชัดเจนว่าพวกเผ่าพยัคฆ์ลงทุนลงแรงกับเรื่องในครั้งนี้มากพวกเขาส่งจอมยุทธชั้นนำเข้ามาเพื่อสำรวจมิติเหลื่อมซ้อนนี้ในฐานะที่เป็นหนึ่งใน8เผ่าจอมพลแม้ว่าจะมีพลังด้อยกว่าพวกเผ่าจักรพรรดิแต่ก็ไม่ใช่ที่จะประมาทได้แม้จะมีจอมยุทธทรงพลังเพิ่มเข้ามาในกลุ่มเผ่าพยัคฆ์แต่ท่าทางของพวกเขาดูไม่ดีเลยนี่เป็นเพราะจอมยุทธกลุ่มใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงข้ามกับพวกเขาดวงตาดุร้ายราวกับหมาป่าและเสือยามนี้จูหลีลิวซิงจิงหยวนและคนอื่นๆที่แยกกลุ่มกันก็มาถึงหมดแล้ว การรวมตัวกันของหมู่ตึกจตุรสารเผ่ามังกรและเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าเห็นได้ชัดว่ายิ่งใหญ่มากกว่าเมื่อเทียบกับสามเผ่าพยัคฆ์การต่อสู้ดุเดือดรอบท้องฟ้าค่อยๆหยุดลงเมื่อกองหนุนจากทั้งสองฝ่ายมาถึงใบหน้าของจอมยุทธเผ่าพยัคฆ์ทั้งสามมีอาการสั่นสะท้านขณะที่จ้องมองรอยยิ้มเย็นเยือกของหลิวซิงและคนอื่นๆจูหลี่และหลิวซิงเป็นจอมยุทธที่สัมผัสเข้าไปถึงระดับหลุนหุยพลังของพวกเขาไปไกลเกินกว่าที่จอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนธรรมดาจะเทียบได้หากต้องต่อสู้กันอีกยกจริงๆแค่สองคนนี้ก็สามารถสู้กับพวกเขาทั้งกลุ่มได้แล้ว เฮ้ ดูท่าสามเผ่าพยัคฆ์ชักจะกล้าหาญขึ้นเรื่อยๆข้าบอกไปแล้วนี่ว่าหลินต้งเป็นผู้คุมกฎของเผ่ามังกรแต่แกยังกล้าโจมตีเขานี่คิดจะเหยียบหัวเผ่ามังกรอยู่ใช่หรือไม่ริวซิงยิ้มด้วยท่าทางผิดแปลก ส่วนอาเตียวก็เป็นประมุขน้อยของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าการโจมตีเขาเท่ากับท้าทายพวกข้าจูหลี่กล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยร่างของจอมยุทธสามเผ่าพยัคฆ์แข็งค้างไปแม้ว่าเผ่าพวกเขาจะทรงอิทธิพลในโลกสัตว์อสูรแต่พวกเขาไม่กล้าท้าทายเผ่ามังกรและเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าสองเผ่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ถ้าเรื่องนี้รู้ไปถึงที่เผ่าแล้วก็พวกเขาคงโดนได้รับโทษมหันต์ ได้รับโทษมหันต์เลยทีเดียว เฮ้ออย่าเพิ่งโกรธเลยนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นเองสองผู้อาวุโสจากเผ่าพยัคฆ์ผู้สวรรค์หัวเราะเสียงแห้งแม้ว่าจะเป็นไปได้ที่พวกเขาจะยอมรับการถูกตราหน้าจากเผ่าจักรพรรดิทั้งสองแต่ถ้าพวกเขาแย่งชิงเลือดหยดสุดท้ายของพยัคฆ์เทวดำไปได้แต่ก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขาสูญเสียโอกาสที่จะคว้าไปได้แล้วดังนั้นกรณีนี้โง่เกินไปที่จะล้ำเส้นเผ่ามังกรและเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้า ผู้บัญชาการเหยียนแห่งหมู่ตึกจตุรสารมีสายเลือดพยัคฆ์ผู้สวรรค์ก็นับเป็นครอบครัวเดียวกับเราจะเป็นไปได้ยังไงที่เราจะมุ่งร้ายต่อเขาน่ะ เซียวเหยียนพ่นเสียงเยาะเย้ยเมื่อได้ยินขณะที่ไอเย็นเยือกว้าผ่านดวงตาเข้าไปพวกเผ่าพยัคฆ์ผู้สวรรค์ทำให้เขาไม่พอใจเสียแล้วในวันนี้เขาต้องจดเอาไว้เพื่อจัดการในอนาคต ท่านหลินต้งพวกข้าหุนหันพลันแล่นไปหน่อยข้าต้องขอโทษด้วยข้าขอร้องให้เจ้าปล่อยลั่วเถิงได้ไหมผู้อาวุโสจากเผ่าพยัคฆ์อเวจีทมินมองไปที่ลั่วเถิงที่ตกอยู่ในกับดักของหลินต้งก่อนจะประสานมือและถาม ข้าปล่อยให้ก็ได้ แต่ข้าหวังว่าทุกคนจะจำคำพูดตัวเองให้ดี มิฉะนั้นอย่าตำหนิถ้าข้าจะฆ่าให้เกลี้ยงรินต้งเหลือบมองผู้อาวุโสคนนั้นครู่หนึ่งก่อนจะพึมพำเสียงเบาออกมาลั่วถงและคนที่เหลือขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเมื่อได้ยินทว่าก็ทำได้เพียงพยักหน้ารับคำพูดของหลินต้งชัดเจนมากว่าต้องการให้พวกเขาหุบปากให้สนิทเกี่ยวกับเลือดของพยัคฆ์เทวดำหลังจากเห็นท่าทางนั้นหลินต้งก็สะบัดแขนเสื้อโถงฟ้าพิศวงกลับกลายเป็นลำแสงอย่างรวดเร็วและพุ่งเข้ามาหาเขาค่ายกลที่กักตัวรั่วเถิงก็จางหายไปในทันทีเช่นกันแต่ว่าความเกรี้ยวโกรธตีขึ้นในใจเนื่องจากการกระทำของสาวเผ่าพยัคฆ์แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาสู้กันเนื่องจากเป้าหมายสูงสุดของเขาก็คือตำหนักทุนซือเห็นได้ชัดว่ามีจอมยุทธทรงพลังมากมายต้องการมรดกราชันกลืนกินไม่ฉลาดเลยที่จะเสียพลังณที่แห่งนี้ ท่าทางของรวดถงแปรปรวนเล็กน้อยเมื่อได้รับการปล่อยตัวทว่าเขาก็เป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์ได้ดีความกดดันโหดเหี้ยมและกดความโหดเหี้ยมไว้ราวกับไม่เคยมีมาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้สายตาเหี้ยมเกรียมของริวซิงสิ่งที่ทำได้ก็คือพุ่งตัวอย่างเคืองแค้นลงไปเบื้องร่างผู้ช่วยลั่วเหลือซึ่งมีอาการบาดเจ็บสาหัสมากหลังจากถูกหลินต้งโจมตีเพียงกระบวนท่าเดียวสีหน้าของลั่วเลี่ยเคียวคล้ำยามนี้เขามีสภาพน่าสังเวชจากการกระทำของหลินต้งต่อหน้าฝูงชนทั้งที่พวกเขามีข้อได้เปรียบเรื่องจำนวนคนมาก่อนดูเหมือนจากนี้หลายคนคงจะล้อเลียนเขาเมื่อข่าวนี้กระจายออกไป ไปเถอะ แม้จะขมขื่นในใจลั่วเหลียก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดีสิ่งที่เขาทำได้ก็คือโบกมือให้สัญญาณทะยานตัวนำจอมยุทธจากเผ่าพยัคฆ์อเวจีทมิฬออกไปอย่างรวดเร็วสองเผ่าพยัคฆ์ที่เหลือได้แต่ยิ้มแย้เมื่อเห็นอีกฝ่ายไปแล้วพวกเขาประสานมือลุกแก่โทษให้กับหลินต้งก่อนจะจากไปด้วยท่าทางไม่สบายใจ จบการต่อสู้ดุเดือดส่งผลให้ผู้ชมโดยรอบสั่นหัวอย่างเสียดายพวกเขาได้แต่สงสัยว่าเกิดอะไรผิดปกติกับสามเผ่าพยัคฆ์กันแน่ทั้งๆที่รู้ว่าหมู่ตึกจตุรสารมีเผ่ามังกรและเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าเป็นกำลังเสริมแต่พวกเขายังกล้าท้าทายซึ่งการกระทำนี้สร้างความอัปยศให้กับตนเองมากเลยทีเดียวจอมยุทธอีกหลายคนบนท้องฟ้าไม่ได้คิดอยู่ต่อหลังจากเห็นการปะทะกันจบก็กระจายตัวอย่างรวดเร็ว นี่เพิ่งแยกกันครู่เดียวเองนะพวกเจ้าก็สร้างเรื่องกับสามเผ่าพยัคฆ์แล้ว เมื่อเห็นว่าคนไม่เกี่ยวข้องไปหมดแล้วจูลี่ก็หันมาส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้จ้องมองหลินต้งและเสี่ยวเตียวเห็นได้ชัดว่าเขาจนคำพูดกับการสร้างเรื่องปวดหัวกับสามพี่น้องนี่จริงๆพวกมันกล้าจะฉกของของเราข้าใจดีแล้วนะที่ไม่ได้ฆ่าพวกมันเสี่ยวเตียวเบ้ปากขณะดวงตาเปล่งแสงแวววาว ฉกอะไรจากเจ้าเหรอจูลี่อึ้งไปหลินต้งยักไหล่ไม่คิดจะปิดบังเล่าเรื่องพยัคฆ์เทวดำให้ฟังในทันที เลือดพยัคฆ์เทวดำในตำนานจูลี่และหลิวซิงมีท่าทางตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อได้ยินหลินต้งบอกกล่าวพวกเขาหันไปมองเซียวเยียนที่อยู่ข้างๆในที่สุดก็เข้าใจว่าทำไมสามเผ่าพยัคฆ์ถึงกล้าที่จะเสี่ยงทำเช่นนี้ พวกเจ้านี่โชคดีจริงๆพยัคฆ์เทวดำหายสาบสูญไปจากโลกนี้มานานมากแล้วสายเลือดที่เจ้าได้รับคงจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่จูลี่ถอนหายใจท่าทางเต็มไปด้วยความเสียดายและเสียใจเผ่าพยัคฆ์เทวดำไม่ได้อ่อนแอกว่าเผ่ามังกรในยุคโบราณทว่าก็เกือบจะสูญพันธุ์หลังจากสงครามมหายุทธครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น หวังว่าเลือดที่พยัคฆ์เทวดำเหลือเอาไว้จะสามารถทำให้เผ่าจักรพรรดิในอดีตรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งเซียวเยียนพยักหน้าฝ่ามือลูบไล้ไปที่หน้าอกเขารู้สึกได้ว่าลูกปัดสีขาวดำที่เขากลืนลงไปกำลังละลายสายเลือดเก่าแก่และทรงพลังซ่าออกมาทีละน้อยละน้อยสายเลือดที่ยิ่งใหญ่กว่าพยัคฆ์ผู้สวรรค์ของเขา ไปกันเถอะเราควรมุ่งหน้าไปที่ตำหนักทุนซื้อได้แล้วลินต้องยิ้มพลางตบไหล่เซียวเหยียนพวกเขาไม่ควรทิ้งเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์โชคดีที่การเชื่อมโยงของตราประทับเทวลิขิตกลืนกินทำให้เขาทราบตำแหน่งคร่าวๆของตำหนักทุนซือได้ทุกคนยิ้มและพยักหน้าเมื่อได้ยินท่าทางแต่ละคนเต็มไปด้วยความคาดหวังดูเหมือนว่าทุกคนอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับราชันกลืนกินในตำนานมากเลยทีเดียว เคลื่อนพลลินต้องยิ้มนำทางออกไปอย่างรวดเร็วร่างเขากลายเป็นลำแสงมุ่งไปที่ส่วนลึกที่สุดของมิติเหลื่อมซ้อนนี้โดยมีเสี่ยวเตียวและคนอื่นๆตามมาที่เบื้องหลังภาพคนกลุ่มใหญ่นี้ช่างตระการตานัก ระหว่างการเดินทางกลุ่มของลินต้งไม่ได้หยุดพักเลยดวงตาเขาพุ่งเน้นไปยังส่วนลึกที่สุดของมิติความตื่นเต้นมหาศาลดูเหมือนจะวูบไหวในดวงตาสีดำสนิท ระหว่างทางพวกเขาพบกับเหล่าจอมยุทธทรงพลังส่วนใหญ่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในทวีปยาวทว่าเมื่อพวกเขา เหมือนว่าพวกเขาจะเกรงๆเมื่อมองกลุ่มของหลินต้งหลังจากที่แสดงการรวมตัวยิ่งใหญ่เป็นที่ประจักษ์ หลินต้งไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้เขายกระดับความเร็วขึ้นไปถึงขีดสูงสุดพวกเขาพุ่งเข้าไปในอัตราเร็วที่สม่ำเสมอใช้เวลาไปประมาณกว่า2ชั่วโมงก่อนที่ร่างจะหยุดชะงักเขารู้สึกได้ว่าตราประทับเทวลิขิตกลืนกินในร่างนั้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงความรู้สึกนี้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เรากำลังจะถึงแล้วลินต้องชะลอตัวเอ่ยเสียงนุ่มความตื่นเต้นลุกฮือในตาทุกคนเมื่อได้ยินทั้งกลุ่มเดินทางต่อกันอีก10กว่านาทีก็หยุดลงสุดเขตของมิติแห่งนี้เป็นภูเขาโดดเดี่ยวสีดำตั้งตระหง่านบนที่ราบแห้งแล้งภูเขานี้เป็นทางลาดสูงชันไม่มีเส้นทางที่จะเดินไปถึงยอดเขาได้ดวงตาแต่ละคู่ยกขึ้นเมื่อเห็นตำหนักสีดำขนาดใหญ่ตั้งเงียบๆบนยอดเขาที่สูงลิ่วราวกับว่าอยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเวลาความรู้สึกซับซ้อนเกิดขึ้นในดวงตาของหลินต้งและคนอื่นๆขณะจับจ้องของตำหนักสีดำบนยอดเขาอันโดดเดี่ยวที่นั่นเป็นที่สุดท้ายที่จอมยุทธสุดยอดของโลกละสังขารไว้เขาคือคนที่ข้ามรอยแตกมิติที่น่าสะพรึงกลัวแล้วพุ่งใส่พวกยี่มัวอย่างกล้าหาญขนาดพวกยี่มัวที่ว่าแน่ยังหวาดกลัวจอมยุทธผู้นี้เลยเขาคือหนึ่งในจอมยุทธที่โดดเด่นที่สุดในยุคนั้น ในที่สุดข้าก็มาพบท่านได้ ลินต้องสูดหายใจลึกสุดปอดร่างสั่นเทิ้มเบาๆไม่ยากที่เขาจะรู้สึกถึงความเศร้าสร้อยที่แผ่ซ่านออกมาจากตราประทับเทวลิขิตกลืนกินที่อยู่ในร่างของเขาในยามนี้ ราชันกลืนกินชื่อนี้ถูกสลักเอาไว้ในใจตั้งแต่เขาได้รับตาประทับเทวลิขิตกลืนกินมาณตอนนี้เขากำลังได้พบกับสุดยอดในตำนานคนนั้นแล้วความตื่นเต้นปั่นป่วนในใจของหลินต้งแต่เขาก็ค่อยๆระงับลงนี่เป็นเพราะเขาสามารถตรวจจับกระแสลมกระโชกที่ได้มาจากทางด้านหลังจอมยุทธกลุ่มต่างๆของทวีปเยาก็ทยอยมาถึงกันแล้วเช่นกันว่ารัศมีมาถึงอย่างรวดเร็วดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดปรากฏที่ท้องฟ้าด้านบนพวกเขามองไปยังตำหนักสีดำขนาดใหญ่บนยอดเขาไม่มีใครพูดอะไรดวงตาเต็มไปด้วยความเคารพและยำเกรงเจ้าแห่งตราประทับโบราณทั้ง8ผู้เป็นศิษย์เอกของท่านปรมาจารย์ผู้สร้างสุดยอดจอมยุทธในตำนานพวกเขาได้เสียสละชีวิตเพื่อป้องกันชีวิตนับไม่ถ้วนบนโลกนี้เอาไว้ลินต้องปิดตาลงจมจ่ออยู่กับความรู้สึกนี้เขาตระหนักดีว่าความเงียบคงจะอยู่อีกไม่นานเวลาเหมือนถูกตรึงความเงียบเคลื่อนคล้อยไปราวครึ่งชั่วโมงก่อนที่สายตาเหล่าจอมยุทธจะชัดเจนมากขึ้นจากนั้นเปลวไฟร้อนแรงก็ลุกฮือในใจพวกเขา ลินต้งก็พบการเปลี่ยนแปลงนี้ดวงตาที่ปิดสนิทก็เปิดออกมือเรียวยาวกำแน่นขณะที่ดวงตาจดจ่อไปที่ตำหนักสีดำอย่างมุ่งมั่น ข้าขอสืบทอดมรดกของท่าน ข้าจะปกป้องโลกนี้ตามปฏิฐานเพื่อคนรักของข้า เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะครับมาตอนสนุกมันชักจะจบไวเสมอนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ